ไม่ทันกูโดนต่อย
เข้าไปทำอะไรเนี่ย
ไอ้นี่
เฮ้ย อะไรของมันวะ
เหลือเกิน
อะไร
แล้ว
โห กดยอมแพ้ทันไหมเนี่ย
กูจะแก้เกมมันเพื่อน
มึงแก้เกมตัวเองกันดิไม่ว่า
อ่า แค่เกมตัวเองเลยเหี้ย
แล้วไอ้เหี้ย
แก้เกมมัน
โอ้โห
เราต้องแก้เกมมันดิเพื่อนกูโดนต่อยเลย
มึงแก้เกมตัวเองเหรอ
ชิวอย่าอย่าทำอะไรเราไม่ได้อยู่ละ
มันทำอะไรมึงไม่ได้หรอก แต่มันทำอะไรกูนี่แหละ
อาญาบัตเตอร์ไฟ
แต่ยูเอ ยูเอมันโยนแบบตายกันหมด
เหี้ยเหี้ยออกกันเวทกันเลย
ยู เอ เนี่ยตัวปัญหาเลย
เออแม่งแรง
แรงที่ผ่ายตัวเย็น
ตัวมันบางไง
เฮ้ยนี่พวกเราปรับตัวเล่นแรงคอนได้สบายๆแล้วเหรอเนี่ย
เอาว่ะเริ่มพัฒนาแล้ว
ไม่น่าใช่อ่ะ
มีพี่มาแบกเฉยๆไอ้เหี้ยมันมีพี่สู้ไม่ได้แล้ว
เออกูบอกเลย บอกเลยสัตว์เมื่อวานยังหมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อวานมึงเล่นกันด้วยเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ชวนกูเหี้ยอะไรเที่ยงคืนไอ้สัตว์แม่
เฮ้ยไม่เล่น เล่นหลายสัตว์ไม่มีใครเขาเล่นกันหรอกเพื่อน คนเขารอมึงกันทั้งนั้นเลย
เมื่อวานมึงชวนกูทำเหี้ยอะไรเที่ยงคืนมึงบ้าเปล่า
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์โอ
กูหลับแล้วไอ้เหี้ย
มึงยัง มึงมาแบกไงที่ว่ามึงยังไม่นอน
ไปนอนก็เหี้ยแล้วกูหลับไปแล้วตั้งแต่สี่ทุ่มเลยเหี้ย
มึง ตอนมึงมาดูกูกับจันเอ๋ยหนึ่งหนึ่งกันไงเพื่อน
แย่งเลย
ดูมัน
พายเอ๋ยไปหัดเล่นต้นไม้อยู่เมื่อวาน
เฮ้ยแต่เป็น โคตรเหี้ย
เฮ้ย อีกสักรอบไม่น่าเอ๋ยต้นไม้อ่ะ
ตัดไม่ไหวแล้ว
ไปดิ
หนักหนัก
ห้องธรรมดาไงไปห้องธรรมดา
เหี้ยมันเดินช้าเว้ยตัวมันสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ห้องธรรมดาก็แล้วสามสามก็แล้วหนึ่งหนึ่งก็แล้วไอ้สัตว์เล่นหมดแล้วลงแรงแล้วด้วย
ครับ
เดินมาหมดละ
แล้ว
จบแล้วไอ้เหี้ย สูญเสียทุกอย่างอ่ะ อุ้ยแพนด้าตีแรง
นั่นแหละ ผลการศึกษาก็แบบที่มึงเห็นนะ
สูญเสียทุกอย่างว่ะ
ผลการศึกษา
โคตรเหี้ย
สูญเสียทุกอย่าง
กูจะฝากดาวไว้กับพวกนี้ได้ไหมเนี่ย
แย่งไปแล้ว
โอ้โห มันกระโดดขึ้นคอ
โอ้ยเหี้ยไอ้ย่ามัน เริ่ม
กล้ามนะเนี่ยเราไปเล่นเราเริ่มกล้ามนะเนี่ย
เฮ้ย เอาไปเล่นไป
แย่
ไหลวิ่งเข้ามาดิไอ้เหี้ย
เชียมันเอาอยู่เนี่ย
แพนด้า
อะไรวะ
ไอโอยังยิงไม่ใช่
แกอยู่อีกขึ้นไวโอไปแล้วไอ้สัตว์
อืม
<laughs> อยู่อีกขึ้นไวโอ ตัวเหี้ย
พอไบโอ
เหี้ยอะไรไปแล้วไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันได้ไบโอด้วยเหรอตอนนี้
นะแพนด้ามึงบวกได้นะ
โออยู่บนเวลอยู่บน
บวกเลยบวกเลย
เอาละ
บวกอยู่เพื่อนบวกอยู่
บวกแล้ว <laughs>
เอาจัด
เฮ้ย
แพนด้าเอ้ยบัตเตอร์ไฟไปบนนะบัตเตอร์ไฟไปบน
โอ้ย
บัตเตอร์ไฟไปบนบัตเตอร์ไฟไปบนทุกคน โปรดระวังตัว
มันแรงนะเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเพื่อน
เฮ้ย
รัดบัตเทิลไฟไปบน คิดว่ามันโยนไกลเกิน
โอ้โห
อุ้ย
โอ
เฮ้ยเฮ้ย้
ตายนะ
มึงจะเอาเหรอ
คนยูเอสสอยตายนะ
พี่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 
บัตเตอร์ไฟเข้าป่า บัตเตอร์ไฟเข้าป่า อ๋อมันจะมาฆ่าโจ๊ก
เนี่ย ไอ้ดาวมันเอาเรื่องจัดๆเลย
อ้าวไปไหนแล้ววะ
อ๋อมันไปเอามังกรเหลือง
เยี่ยมน้ำมังกรใช่หลอก
เออเชื่อมันหลอก
โอ้โหย
เจ๊ มันเก่งนะเนี่ยโอ้ย โดนเยี่ยมมาตั้งหนาไปดูจะตายแล้ว
โอ้โห ย กลับเหอะกลับเหอะ
เอ้ยจบแล้วเพื่อน
พี่เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ไอ้ยูเอมันตัวปัญหาจริงว่ะ
ยูเอมันโยนแบบครึ่งจออะ
รอ โยนไกล
มันไม่เห็นตัวมันเลยเนี่ยเยี่ยมโยนเยี่ยอะไรมาตั้งหนา รอกันเวทกูก่อนเถอะ
ป้อมเลนมังกร
เหี้ยมัน
เฮ้ย ใจเย็นเพื่อนกลับมากลับมา
คนโดนกระทืบ
นั่งไหนกูนึกแล้ว
เยี่ยยูเอมันเอาอยู่เนี่ย
บอกได้สื่อการ กูเย่ไปแล้ว
เอ้า
ได้วะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแพนด้า
โอ้เยี่ยมป่าแม่นสัตว์
เอ้ยโอ้โห
นี่บอกมันได้นะมันไม่บอกมึงหรอกแต่ว่ากูว่ารอบนี้มัน ละ
ยูเอแม่ง
มันน่าจะเข็ดแล้วไอ้เหี้ยโดนสองรอบเลยสัตว์
ยูเอ ยูเอน่ากลัว
มันน่าจะเข็ดแล้วล่ะ
น่ากลัวจัด
บวกได้บัสบวกเลยบวกเลยบวกเลยกูกำลังลงไปบวกเลยบวกเลย
เนี่ย
เอาละข้างล่างบวก
บัตเตอร์ไฟอยู่นะ
อุ้ยอุ้ยบัต
กันอีกแล้ว
เฮ้ยไม่เจอ
บัตเตอร์ไฟ
บัตเตอร์ไฟอยู่กลับมาก่อนบัตเตอร์ไฟอยู่
โอ้ยบัตเตอร์ไฟอยู่ โอ้ยเยอะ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  ไอเดีย จะแย่งมันไหมจะแย่งมันไหมเพื่อน
เจ้าเหรอไม่ไม่มีอันตีนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่
สาม
ไอ้แพนด้า
ยูเอ
ตัว
มันโดด
ไปแล้ว
เก้าถอยเพื่อนสามตัวสามตัว
โอ้ยค้าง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  นั้นดิบนนั้นดิบนนั้นเลย
อะไรวะ
มันทำอะไรไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้
ดันอยู่ดันอยู่เดี๋ยวพี่โจ๊กไปกลางแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เอ้ยได้เอ้ยได้บนได้ได้ไหม
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เหี้ยมันล้างไปแล้วว่ะล้างไปแล้วเอามันเลยแรงอยู่
ฆ่าไปแล้วฆ่าไปแล้ว ทำไมอ่ะ
โอ้โห
เอมาอุ้ยบัตมาไอ้เหี้ย ไปแล้ว
กลับแล้วเพื่อน ได้กูกลับได้
อยู่ อยู่อยู่ไม่ได้เฮ้ยกูโอ
โอ้ย้
ย
เหี้ยพี่
ได้เพื่อนกูกลับได้
รู้ไอ้สัตว์
โอ๊ย
โยนเหี้ยอะไรไม่รู้ ที่ยูเอมันเอาอยู่นะ
ไอ้สัตว์
ยูเอมันตัวปัญหาจริงว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เหี้ยตัวนี้มันเอายูเอตัวนี้มันเอาจัด
อุ้ยมึงมันเล่นเก่ง
เออมันปลาอย่างแม่นเลยอะ
เออเอามันดิ
บาสโซโลคิวปะเนี่ย
เอาตัวอื่นไม่ได้เอาตัวนี้ก็ยังดีว่ะ
เอ้ยธรรมดา
ระวังนะ
บาสมาแล้วเหรอ
เนี่ยกูโดนมันปาทุกระยะเลยเฮ้ยแล้วพวกมึงไม่กันบนกันแล้วเหรอ
ไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
มันแตกนั่นน่ะ
แตกเพื่อน
ไม่ต้องรีบ
เหี้ยกูกันไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ยื้อ
เพื่อน
เฮ้ย
ยื้อชีวิตไว้เฉยเพื่อนยื้อไว้เฉย
วูทีเดียวเออ
หนึ่ง ฝากเราเราปล่อยเลือดดีจังหวะ
กูพยายาม
กูเราป้อมล่างอยู่เพื่อน
แบบเป๊ะมาก
เออกูกันได้อยู่เหี้ยเสียเลือดไป
แตกแล้วเพื่อน
ตัวเย็น
พี่น่าจะแบบว่า
พี่แม่งไม่มาช่วยกูแล้ว
พี่น่าจะแบบว่ากูไม่อยากไปแล้วเฮียบนลำบาก พี่บอกกูไม่ไปแล้วบนลำบากไอ้สัส
เออตีกลางไว้ตีกลางไว้มันไปมันไป มันไปหมดเลย
พี่ไอ้มันโอ้ยโอ้ย
เอ้ย โอ้โห กูกลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
เอ้ยมารับเอ้ยมารับพี่หน่อยมารับพี่หน่อย
มารับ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 รับถึงที่
เอ้ยดันได้นะเอ้ยดันได้เลยป้อมเนี้ยดันได้เลยเดี๋ยวกูไปดันบน
นี่ไง
มันเลือดมันโลเลือดมันโล
ดันอยู่ตายแล้วเฮีย
คอมโบความจ้วย
โลเลือดมันโล
ดันแล้วดันแล้วยันอยู่ดัน
ไม่รู้แล้วมันตายไปแล้ว
เยี่ยเยี่ยอยู่เออีกแล้ว
ต่อ
เอ้ยบัตเตอร์ไฟกู
ยูเออะไรวะ เอาดินี่ไงบั้งไฟพญานาค
มันกิ้งไปแล้ว เฮีย
สวย
แล้วเอาอยู่เอาต่อ
จรวดขวดน้ำเป็นไง
บัตไล่บัตไปไอ้บัตไล่บัตไปอย่าให้บัตมา
ไปแล้วไปแล้วมันจะตายแล้ว
ยูเออยู่
ลงไปล่าง
บัตเตอร์ไฟอ่ะ
กับกูยูเออยู่กับกูดันไปได้
ไปล่าง
โห
ดันเลยยูเออยู่กับกูข้างบนเนี่ย
ดันล่างดันล่าง
นี่มันโคตรคนนี่หว่า
ยื้อกลางไว้ยื้อกลางไว้
กลางต่อว่าดิ
ยูเอไปแล้วยูเอไปแล้วยูเอไปแล้วระวังนะจากข้างซ้ายอ่ะจากข้างบนมันลงไปจากข้างบน
เดี๋ยวกูไปดูเดี๋ยวกูไปดูมันยังไม่ถึง
เฮ้ยหมี
โอ้
หมี
พวกมึงถอยได้ก่อนก็ได้นะ
มันเอากูแล้วตอนนี้
ล่าง
ถอยได้
กลับมา
แตกแล้วล่าง
ก่อนก็ได้
ก่อนเพื่อนกลับ
แตกแล้วกลับ
นะลึก
ล่างแล้ว
มาก่อน
ได้นะกลับได้กลับนะ
ลึกลึกลึกไอ้สัตว์ลึกลึก
กลับกลับได้กลับกลับ
ตายแล้ว
ถอยก็ได้
ได้กลับ
กูตายแล้ว
นะลึกลึกลึก
กูตายแล้ว
กลับได้กลับเพื่อนกลับได้กลับ
ถูกส่งออก
อยู่ได้กี่วิดีกว่าป้อม
ด้านล่างไอ้ด้านบนเลยก็
ป้อมตาย ป้อมตายดินกบหน้า
ให้หมด เลาะให้หมดเลาะให้หมด
โอ้
วายบัส
นี่มันโคตรโค้ดนี่หว่า
เด่นเลย
เฮียบัดโดน
ไปกูหนีเลย
อ้าว
หนีได้กูหนีได้กูหนีได้
อะไรอีกล่ะทีนี้
ไอ้วัดมันหนาวไอ้วัดมัน
ไอ้บน
บนว่ะบนว่ะ
หนาว
บนบนบน
บน ไม่ ปอมทิวสาทนุถนอม
เออกันดิพี่พี่เราดันล่างเลยป่ะพี่ไม่ไปช่วยพวกมันหรอก
เออดันไปเลยไปดันไปหาเลือด
ด้านล่างไปเลย
มันพวกมันพวกมันสู้กันได้
เป็นดันโอ้ยเยอะเอ้ยเยอะเยอะเยอะเออเยอะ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 
มากันเยอะมันมากันเยอะมันมากันเยอะ
ยูเอวะ
มันมากันเยอะกลับได้กลับ
เยอะบ้าเหรอ
ให้ให้กูไปปะให้กูไปปะ
ไปดิไปดิมันอยู่กับพวกกูเนี่ย
ไม่มา มึงดันดิ คำว่าไปดิของมันคือมึงไปที่อื่นอ่ะ
เออเหี้ยกูไม่เข้าใจว่ะ
ฝั่งกูสี่ตัวเพื่อน ทำอะไรก็ทำ
เออเมดมันอะไรเนี่ย เมดหลุดเมดหลุดไอ้ก้าวเอาหน่อย
เออ
เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
เอ้าไอ้เหี้ย
ตัวปัญหา
ไล่มันอย่าให้มันกลับ
เอาเลยป้อมเลยเพื่อนเอาป้อมล่างไปเลย
ไม่มีแล้ว
จบแล้ว
ไอ้บัสไล่มันไป
มันไปกันหมดแล้ว
ตีไปเพื่อนเดี๋ยวกูไปแทง ตีไป
เออตีอยู่ แล้วถอยถอย
เออ
ถอยกลับมาเพื่อนถอยกลับมา
เอาล่างไปเอาบนต่อไปบนต่อ
บัดดันบัดดัน
อย่าว่าแผนนี้
อยู่
นี่มันทีมอะไรวะเนี่ย
เจ้าคีบต้วมเตี้ยมกำลังเดินเข้าไป
ช้าที่หายสัตว์ เฮ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอา
เอ้า
เอ้ยใจเย็น
แก้วเหรอ
ติดคือ ติดคือ เออตาย
มันซัดกูอะดิ
โอ้โห
โอ
ตายยก
้ยเหี้ยตายหมด
เหี้ย
ทีม โอ้ย
ตายมาเลย
เหี้ยเวทอย่างแรง
ยูเอมันแรง
มันโดดใส่กูเลย
โอ้ย
เวทแรงเกิน
บัตเตอร์ไฟ
ไอ้เหี้ยมันขี่หัวไอ้สัตว์มึงน่าจะเอาบ้านก่อนไม่น่าตามกูมาเลยเดี๋ยวกูไปดูลาดราวมันโดดใส่กู
ตายหมดเลยเออมึงอย่าไปต้องต้องไปขำก็ได้มึงขำก็ได้
คือเราจะตีบ้านกันไงยังไม่มีใครตีบ้านเลยสัตว์
แล้ว
ตี
ไม่มี
เพื่อน
อยู่
คลิปคลิปยังไม่เข้าเลย
แมว คีบยังอีกไกลเพื่อนเหี้ย
เหี้ยมันเดินมาจะถึงแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยบัสยังเดินเลี้ยงคลิปต้มเตี้ยมอยู่เลยนะ คลิป
กูบวกกันดีเพื่อน
อะไรวะเนี่ย
แต่บัสยังบอกเลยโอ้
มาเอามังกรอยู่ปะ
เดี๋ยวว่าไง
เจ้าคลิปต้มเตี้ยม
นี่มันทีมอะไรวะเนี่ยฮะ
ตอนมังกร
มังกรอ่ะ
มังกรมาเนี่ย
กูไปไม่ได้
จะบอกว่าโปรลีกก็ไม่ใช่
ตอนมังกรน่าจะมังกร ไม่มีไม่มี
มัน
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่อยู่ไม่อยู่เหี้ยมันมันจะซัดคนแล้วเนี่ย
เปิดได้นะเอ๋ยเปิดกลางอ่ะเปิดได้นะเปิดได้นะบัสอยู่บน
เออไปได้อยู่
เปิดอะไร
แล้วไม่ต้อง
กูเนี่ย
วะเนี่ย
หนีไปหมดแล้ว
แล้วไม่ต้อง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 แล้ว
อ้าว
บนบ้านเราไปดันบนดิ
กูเอ๋มาหากู ไปล่างสองล่างสอง
เออเออ
อยู่ล่าง
เออไอไอไอบัสดันล่างไปบัสดันล่างไปถ้าเกิดว่ามันมาการมึงก็ดันเข้าบ้านมันไปเลย
เออใช่
เดี๋ยวมันก็ไปการมึงอ่ะ
ไป
มันมามันมามันมา
บัสมึงไป
หมดแล้วนะ ฟังฟังกูไปหมดแล้วฟังกูไปหมดแล้ว
สามตัวข้างบน
ไอไอไอบนอ่ะดันดันดันถอยนะดันดันถอยถอย
อืม
โอ้โหเฮีย
เอ้ยไปไปหาบัสแล้วไปหาบัสหมดเลย
มากูหมดเลยมา
ดันไปเลย
สวยสวย
กูหมดเลย
บนดันไปเลยไปหาบัสหมดเลย
ดันเลย
กูไปเลยนะบอลไปเลย
เออ
ดัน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 
เชียแอบพุ่มไปสัตว์
เดี๋ยวกูเข้าไปเลยนะ
ถอย มันถอยมาบัสใหญ่มันถอยมาบัสไล่มันบัสไล่มัน
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเอา
ตีอยู่หูยยูเอไอชิบหาย
จะตีบ้านตีบ้านกูแทงอยู่ตีบ้าน
ตีบ้านอะไรแล้วมึงไม่ดูยูเอเลย
อ้าว เหี้ย
กลับมาเพื่อนกลับมา
ไปตีบ้านเลย
กลับมาเพื่อกลับมา
ที่เข้าอีกชุดอ่ะเดี๋ยวกูแทงให้
เดียวจะแตกแล้ว
เฮ้ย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 ยูเอยูเอ
อีกกี้ไปยืนตีหน่อยนี่ไปยืนตี
ไม่เอาไม่เอา
มีติ
ไม่เอา กูบอกว่าไม่เอา
เออเฮียคลิปตายหมดอีก
โอ้
เอ้ย
ย
โวยอะไรเออเฮียบัตเตอร์ไฟ
โอ้ย
ไม่เอ
เหี้ยบ้านอีกนิดเดียว
แล้ว
า
ไอ้ก้าวตีบ้าน
อะไรนะเพื่อน
เหี้ย ปีชีพหรือเปล่าเหี้ย
ไปไหนแล้ว คลิกแนกกู โอ
พีชีพพี่เฮียจะพี
โอ้โหเมด
้
ชีพยังไง
โอ้โหเชี่ยเมดมัน
กลับมากลับมา
นี่อย่างงี้ไปตีบ้านก็ดีเสียเวลาไม่น่าไปตีบัสเลย
กูบอกแล้วให้ตีบ้านไอ้เหี้ย
ตีว่าทำไม
เยี่ยไม่แข่งชิบหาย บัส
ยาย่าด้วยดิ ขี่คออยู่บัสยังไม่ตายเลยเนี่ย
เรื่องนี้ เรื่องนี้กูไปสละชีพตีบนไปเอาเอาคลิปใหญ่ก่อน
ยังเอาจัดวะ เออกูบอกให้ตีบ้านก่อนเมื่อกี้กูแทงอยู่มันไม่เคยตีบ้านเลยเหี้ยกูจะร้อง
ชีพเห็น
ละ ไอ้
เดี๋ยวกูไปสร้าง
เลือดเหลือแค่นั้นแหละสบายสบายเออมันไปด้านล่างมาไป ยับแค่นั้นแหละ
เพื่อนมันดาร์กไปแล้ว
เหี้ยมันเอามังกร
เชีย
ก่อนเล็กไอ้เหี้ยไม่เป็นไร
ไม่มันจะปล่อยข้างล่าง
เรา
กีบที่กู
บน
เอาเหี้ยนี่เหรอ
สาเลี้ยงมา กีบน้อยๆของก
คนู
มันตัวใหญ่แล้วคลิปมึงอะ
เอ้ย
พี่แม่งเอามังกร
อยู่ข้างล่างกูเนี่ยบัตเตอร์ไฟเนี่ยจะเอาอะไรก็เอาเพื่อน
เดี๋ยวพี่มันจะได้ตอนไหนเนี่ย
ไฟไปแล้วนะไอ้ก้าวบัตเตอร์ไฟไปแล้วนะ
ตายไหมเลนกลางกูเนี่ยคลิกแน็ก
เฮ้ยไม่ตายกูไม่ตายกูรอดไม่ได้
เฮ้ยเมดหลวงหมี
ดันไปดันไปกูรอดไม่ได้อุ้ยช่วยมึงไปช่วยอีกกี้กูก่อน
เมดหลวงหมี เฮ้ย โอ้โห
เอ้าเชี่ย
บอก
นี่มัน
ถอยเพื่อนถอย
ให้มึงไป
เมดหลวง
ไม่
ถอย
หมีนี่
เห็นนะดิ
ถอย
ว่ะ
ไอ้เหี้ยพวกมึง
ถอยก่อนถอยก่อน
พวกมึงเล่นตามแผนเลยล่ะ
อะไรของมันวะ
เนี่ยกูเดินมากลางแล้วดิไม่เห็น
บนไปดิแล้วมึงจะดันอะไรล่ะ มึงเมื่อไหร่จะขึ้นได้เนี่ยอย่างเงี้ย
ยังไม่มีคนไปแล้วดิ
กีบน้อยๆของกู ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมาดิ
เหี้ยบัส มึงเห็นไหมเหี้ยบัสยังดันล่างบ้านอยู่เลยนะ
ยังดันแบบ
มึงไม่ไปดัน
ได้มังกรแล้วพี่
ช่วยกู
ดันไปเลย
แม่งเดินออกไปดิกูก็เลย
ตีมังกรหน่อย
ตามพี่ไป
ยังไงมันไปเชื่อกูหนีมึงดันไปถึงหน้าบ้านมันยังไงมันก็ไปหามึง
โอ้โหนี่มันโคตรโหดเลยเลยนี่หว่าอิกกี้เลี้ยงหมี
ไม่เป็นไรการแตก
เออ
เยี่ยมดันกลางไม่ใช่
ช่างมัน
ตาย
เหรอ ตอนเนี้ย
ไม่ได้คุ้มปะล่ะคุ้มดันไปเลย
ไปเลยเพื่อน
ได้อีกกูไม่
เอาดิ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 
บอกไม่ได้
เออไป
ตายโอ้โหไม่
มึงจะไปชน
เชี่ยมีล้างพี่
ตาย
โอ้ยอยู่กูสอง
ไอ้ย่ามันล้างได้ดิ
อยู่กูสอง
ไอ้ย่าตัวนี้มันไร้กาจ
ดันไปดันไปอยู่ล่างสองอยู่ล่างสองบัสบอกว่าอยู่ล่างสองอยู่กับกู
ใช่หรือ
แล้วไป
หนึ่งอยู่กับ
เปล่า
แล้วไปแล้ว
กูหนึ่ง
ดันอยู่ดันอยู่
ใช่หรือเปล่า
ไปดิเอ้ยไปค้ำดิ
ดันอยู่ดันอยู่
เออเออ
ไม่ถึงเลยเฮีย
ไป
กลับไปแล้วเพื่อนกลับ
โอ
ดันไป
ไปแล้ว
้ย
เจ็บพี่เจ็บ
โอ้ย
บันดันยาวบันดันยาว
โอ้ย โอ้ยมันเล่นกูแล้ว
เจ็บพี่เจ็บพวกมึงถอย
คีบบน
มันเล่นกู
ก่อนพี่เจ็บ
มาคีบบนมา
แล้ว มันเล่นกูแล้วโอ้โห
โอ้เฮียแพนด้าแม่ง
เฮีย
ไม่ไหวเอ้
หมีล้วงยับเลย
ไอ้เฮีย
ยเฮียแพนด้าแม่งโดดทะลุไปแบบ
คีบ
ทุกอย่างอะ
คีบกูตัวโต
เอ้ยไปค้ำดิเอ้ยไปค้ำ
คีบกูตัวโต
ค้ำ
เฮ้ยอะไรวะ
เออ
คีบกูตัวโตไอ้เฮีย
เออคิกแนกได้วะ
มาแล้ว
เออกลับเพื่อนกลับเอ้ย
ถอยถอยเดี๋ยวมัน ถอยเออช่างแม่ง
กลับมาเอ้ย
ไอ้เหี้ยเสียเวลาไม่ดันละไอ้สัส
เฮียแพนด้าแม่งไอ้สัตว์มันโดดข้ามไปเลย
เอ้ ย กลางทางแล้ววะ
เลี้ยงเลยไอ้เหี้ยชีวิตเหี้ย
โอ้ยกูละปวดหัว
ไม่ถึงอะดิ ไอ้คีแม่งคานอะ
โอ้ยจะปวดดันไปแล้วไอ้มันมียูเออะกับ
ไปกองเกิด
มันดันไม่เข้า
เออมันเคลียร์อย่างไวเลยพี่ รอมังกรดีกว่าเฮีย ดันไม่ได้แล้วเว้ยแม่งโอน เฮียอะไรมาไม่รู้
ไปดินี่ก็เลี้ยงคลิปไปเรื่อยๆอะเฮ้ยไอ้เหี้ย
บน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 
เฮ้ยเฮียแพนด้าแพนด้าบน
หน้าบุกเลยนะมันดัน
ปิดกูปิดกูปิดทันปะ
ไม่ทัน
บิดดิ
มันไวขนาดไหนอะ
มันไปแล้ว
บัตเตอร์ไฟอยู่กูบัตเตอร์ไฟอยู่กูเอาเลย
เฮียโห ข้ามไปได้ไงวะนะ
<laughs>
เจ็บเจ็บเกือบตาย
บัตเตอร์ไฟยูเออยู่กู
เออ
ข้ามหินเฮียนี่ไปได้ไงวะ
ดันคลิปไปดันคลิปไปไปขึงมันไว้หน้าบ้านอ่ะบัดระวังนะบัดระวังเอ้ยเอ้ยไม่ต้องเอ้ยไม่ต้อง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายอยู่กูอยู่กู
บ้านเลย ก่อน แล้วเรารอก่อนนะ
กลางแล้ว
ไอ้ดิ
มังกรยี่สิบสี่วิอ่ะ
รอยื้อยื้อไหม
ไปไปถอยไปมังกรไป ไอ้แค่นี้มันการไม่ได้ละมันการไว้
ตาม
เออเออ บัดไปขึงไว้บัดไปขึงมันไว้เอ๋ยกลับมามังกร เอ๋ยกลับมามังกรมาแทงให้เพื่อนหน่อย
มามา
พี่มาพี่มา ไปขึงมันไว้นะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยวมันมาแล้วเพื่อนอย่าบีมาตีเร็ว
มาเจ็บปะน่ะบัด บัดช่วงเวลาบัด
มีมีตีมีตี
ได้อยู่ได้อยู่บัสกดอันตีไปกดอันตีไป
มีตีเฮ้ยเฮ้ยยูเอไปหามึงยูเอไปหามึงมันจะไปร้าน
ไหน
เกือบไปแล้ว
โอ้โหมึงจะมาทำไมไป ยังเมียดโง่อย่าห้าวิ
ถอยถอยถอยรอก่อนรอ
นี่ไง
รอเลี้ยงมังกรแป๊บนึงกูเลี้ยงมังกรให้เสร็จ
รอรอรอ
เหี้ย
โอ้ย
รอรอ
แม่งนะ กูต้องการมังกรที่แข็งแรง
ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปเรื่อย
เออจะเลี้ยงมังกรให้แข็งแกร่ง
ต้องการมังกรที่แข็งแรง
อืม
เราจะมีมังกรที่ดี
ๆฟาร์มไปก่อน
เฮ้ยวิ่งมาไล่ฆ่ากูไม่ตายเพื่อนกูหนีได้
บ้า
มานี่มานี่มา มาอย่างนี้
หนีได้ ขอก่อเวทอีกชิ้นดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งเวทแม่งแรงเกิน
ไว้รอมังกร
ที่เป็นด้าไม่โดดมัน ทุข้างหลังมันตายหมดเลย หมดเลย
ทนไว้นะ
เบาได้เบาเพื่อน เบาได้
เอาไป
โอ้
เบา
เพื่อน
ก่อนโตอย่างนี้อ่ะ
บวกพวกมึงอะ
เหี้ย
Dark Slayer ฝ่ายเรา
มาดิ
มาเลย
มังกรกูมาแล้วไอ้เปรต
ไอ้บ้านบ้านเอาไว้เออ
วาย วายฆ่ากูก็ไม่ได้ กูไม่ตาย
บ้านดันเข้าไปอีก บ้านดันเข้าไปบ้านดันเข้าไปเออบ้านมึงมาค้ำให้พี่
มังกรกูมาแล้วน้อง
ค้ำให้พี่มังกรหน่อยก็ได้
มาแล้วเพื่อน กูเดินมาแล้ว
พี่มังกรเจ็บบัส ให้พี่มังกรเจ็บเยอะ
กูกำลังเดินไป เดินอยู่อีก
ๆที่ไวโอมยิง
โอ้โหย
เหี้ย
โอ้
แรงสัตว์
ไอ้เหี้ยกูค้าง
ยเวทมันแรงจังวะ โอ้ยเวทมันแรงมากๆเวทมัน
โอ้ยบัส โอ้ยกูตายกูตาย
แรงมากๆเฮีย
เออ
เฮียกูจะตายพี่โจ๊กกูไปไหนเนี่ยพี่
อยู่แถวๆนี้แหละฮะ
เออ
พี่ไปบนเหรอไม่ไหวว่าเลือดกูหมดว่ะถอยก่อนนะ
เออ
เกือบอะไรนะ
จบแล้วไอ้เฮียกูแทงกูตาย
ที่มันแรงไอ้สัตว์
<laughs>
กูก็ยืนค้างอยู่กูยืน กูยืนค้างอยู่ไอ้สัส
เฮียว่าเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเพื่อน
โจ๊กไม่ไปช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ย
เราต้อง
มึงอ่ะเฮียกลางมึงโดน
อะไรเนี่ย พี่โจ๊กมาช่วย
มึง
เราต้อง
กูทำไมก็ไม่รู้
โดดลง เห็นมึงค้างไง
รอมังกรตัวที่สองเลยเพื่อน
เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่ปล่อยผมตายไป
ไอตัวไอพี่ไม่พี่ไม่
แต่นะพี่อย่าไปบวกมันนะมันแข็งนะพี่
ตายนะ
ไม่นะ
มันแข็งนะ มันพี่เห็นเปล่ามันเป็นแพนด้าแพนด้ามีเขาอ่ะมันเป็นแพนด้ายมทูตพี่
อย่าตายนะ
แพนด้าแบบยมทูตอ่ะ
อ๋อ
เฮีย
เออมันได้ฆ่าไม่ได้
ได้สั่งตายเหรอ
<laughs>
โอ้ยแพนด้ายมทูตอยู่ข้างป่า
ป่าไหนแล้ว
ไหนไหนไหนเดี๋ยวกูไปดู
เฮ้ยกวนอย่าไปแพนด้ายมทูตอยู่ตรงนั้นมันโดดใส่นะ นั่นนั่นนั่นเฮ้ยแพนด้ายม
เอ้ย ล้อมจับมัน
ทูต
จับมันดิ
มัน
เฮีย หมดพูดไม่ไหวสัตว์
หนีไปแล้วไอ้เหี้ย
ก็หลอกตุ๋ยบ้านแม่ง
เฮีย เออหลอกตุ๋ยบ้านดีกว่า
เห็นโล่งๆกูก็หลอกตุ๋ยบ้านแม่ง ระวังนะเพื่อนแพนด้ายมทูตไปอ้อมพวกมึงอะ
เออกูกันพี่อยู่ปลอดภัย
มีแพนด้ายมทูตด้วย
ไม่ต้องกลัว
การเรื่อย
จริงๆตานี้พี่เป็นโจ๊กนะเอ๋ยพี่มันเอาชีวิตรอดได้
กูปล่อยแล้วกันนะ
มา
ใคร ใครก็ช่วยกูไม่ได้หรอกจังหวะนี้
เอ้ยอยู่กูสองตัวเพื่อน
กันกี้ว่ะกี้ยังไม่รอด
เออดันไปดันไปดันสูงดันสูงแล้วก็กลับไปเอามังกรดันสูงแล้วก็กลับไปเอามังกร
สูงจัด ดันสูงจัด
นะ สูงกระดูกสูง
โอ้ย
โอ้
เออไปไปกลับเอา
โอ้
คลิปเรายังไม่เป็นตัวใหญ่
มังกรกลับเอามังกร
เอาดิเอาดิ
เลยอ่ะ
เอาดิ
อุ้ยบวกแล้วบวกแล้ว
เอ้ย เอ้ย เอาอยู่
จะตายอยู่แล้วไปเอามังกรพอละอย่าสู้ไม่ได้
ดันเออกลับไปมังกร
<laughs> แรงแรงอีกวาย
เห็นมันเห็นมันเห็น เห็นมันเห็นมันเห็นซอม
มันเห็นมันเห็นมัน
แป๊บนึงกูรีแล้วแป๊บนึง
เห็นกู
เฮ้ย
พี่ไม่มาตีพี่มาตีหน่อยเร็ว
พี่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 
เอาบัฟฟ้าอยู่
พี่ พี่มาช่วยตีหน่อยครับ
พะยะค่ะ
มันมาแล้วมันมา
อัดแพนด้ามา
กูเห็นแล้วเพื่อน
บ้าบ้า พี่พี่อะไรอยู่เนี่ยเอาก่อน
อยู่อยู่กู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 อยู่
อยู่ทำไม
เหี้ยออกมาออกมาออกมาอยู่ก็เหี้ยออกมาก่อน
กูไล่ไปแล้วกูไล่ไปแล้ว
อยู่ทำไม
กูไล่ไปแล้วกูไล่ไปแล้ว
พี่ มันไม่ มันไม่ต้องทำแผน
เหี้ยกู กูเลี้ยงมังกรไล่สัตว์ใครจะอยู่ก็อยู่
เลี้ยงมังกรที่มันแข็งแรงนะเพื่อนนี่คือตัวที่สองนะ
รอก่อนกูจะไม่ข้ามแม่น้ำไป
เมื่อไหร่คลิปกูจะตัวใหญ่อะ
มังกรอยู่กับกู
คลิปกูยังไม่ตัวใหญ่เลยอ่ะ
รอก่อน
มันไม่มันเป็นมังกรนะดิ
รอก่อนเดี๋ยวมัน นี่มันแหลกนี่ว่าไอ้สัตว์ทำไมตอนแม่งจะจบ
มาสิบเก้าแล้วนะทำไม
จะจบเกมแล้วมันแหลกอย่างเงี้ย
เออ คลิปยังไม่ตัวบึกเลยอ่ะ
เหรอ บึกอะไรวะ
ไหนมันก็ใหญ่แล้วเนี่ยบึกอะไรเนี่ย
เอ้ามันไม่ได้ทุกเล่นเหรอตัวขวาไม่เห็นใหญ่เลย
อะไรของมันนะ
ฝั่งเลนขวา
ทุกทุกเลนก็เฮียแล้ว
มันก็เท่ากันนะ มันมีแต่เลนกลางสามตัว
ไอ้ดิมันเป็นตุ๊ตา เออมันเป็นตุ๊ตาต่อมแต้มเลนเดียวทุก
เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เลนก็เฮียแล้วทุกเลนก็ตายกันพอดีสัตว์
แล้วมังกรกู
เรากำลังดันป้อมอยู่
เอ้ย
ไอ้มังกร
มังกรที่แข็งแรงเรามาปกป้องมังกร
เอ้ยไปค้ำมังกร
โอ้ยยัง
กันดีกว่า
เลยไปค้ำมังกรเลย
ใหญ่มึงดูมึงดูเลือดเอ้ยบวกกันแล้ว
เอ้ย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 
อย่าบวกก่อนดิมังกรยังไม่มาไอ้สัตว์มังกรยังไม่มา
เฮียพวกมึงรีบบวก
ตายไปแล้วมันตายไปแล้ว
อ๋อเอ้ยได้ได้แพนด้าว่ะได้แพนด้าว่ะ
เกินเกือบแล้วกู
ตามตายไปแล้ว
กูไม่ได้อยาก
เฮีย
จัดดีจัดดีไป
บวก
ไปดิ
ไป
ปกป้องมังกร
มันมาบวกกับกูเอง
ไปดีไปดีปกป้องมังกร
เฮียเลือด
ปกป้องมังกร
คน
มันเป็นแสนไอ้สัตว์
ทุกคนภารกิจของทุกคน โอ้เลือดบาโค้ดมังกรเลือดบาโค้ดค้ำไว้บ้านค้ำไว้
มา
รอรอมังกรเข้าไปก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปรอมังกรเข้าไปก่อน
เอาไปเจ้ามังกร
มันไม่เข้าอ่ะไอ้เหี้ยมังกรไอ้สัตว์เดินดิ
เอา
มังกรไม่เดินเข้าไปวะเออ
เอา
เออบัตตายบัตตาย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมังกร
คือ
เฮียมังกรกู
โอ้ยกูเจ็บ
มังกร
โอ้
เออเออเออ
ยกู
ไม่เดินเข้าไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน
ตัวอะไร
เออมังกรเราไม่เดินเข้าไปวะ
เออ
เอา
เออ
โอ
มังกรตีมัน
เอา
้ยเหี้ยกูจะ
เออ
ดีมันดีมัน
ตาย
เอา
เออมังกรตีมัน
มังกรตีบ้าน
เออ
เออก็ตีมัน
กูก็จะตาย
ตีบ้านเร็วมังกรตีบ้านเฮ้ยกูรีเลือดแป๊บนึงไอ้บัส
โอ้ ยู เอ
ไอ้สัตว์จะชนะอยู่แล้ว
ยู เอตี damage เวทล้วนๆเลยเว้ย
โอ้ย
พวกมึงเข้าไปช่วยมัน
ไม่ตายไอ้
เหี้ยไอ้บัส
นะชนะ
เหี้ย
ถ้ามึงเข้าไปช่วยมันนะมันชนะไปเลยไอ้สัตว์
มังกรกากที่หมาย
ไอ้เหี้ยเหล่าแทงแม่งมายืนดูมังกร
เอ้ยช่วยกูด้วย
โอ้
ไม่มีเลือดไงเพื่อน
ดู
โอ้
เฮ้ยกูไม่ไหวเอา
ดิไอ้สัตว์แล้วก็ตายฟรีทำไมมึงไม่ไป
เลือดอยู่
น้ำตาจะไหล
ดูมังกรตั้งแต่แรก
จ๋า เหี้ยจ๋า
จบแล้วเพื่อน
พวกมึงมัวแต่ยืนมองมังกรไง
เหี้ย
น้ำตาจะไหล โอ้
ไอ้พวกเหี้ย
ยืนดูเลย
ไม่เดินเข้าไปวินมันจะเข้าไป
แล้วทำไมมึงไม่เข้าไปช่วยมันล่ะมันจะชนะอยู่แล้ว
เป็นไร ตัวอีกตัวอีกตัวอีกตัว ตัวก็ได้อีกตัวไม่เป็นไร
เหี้ย
ดันไม่ได้หรอก
โอ้ ยู เอ เป็น
ดูดีดูแพนด้า
อย่างเหี้ย
ตัวปัญหาจริง
ดีดูแพนด้าดูแพนด้าเหี้ยแพนด้าจะตายเออ
เฮียตีคลิปอย่าง โอ้โห ไอ้เหี้ยโดนคลิปฆ่าเกือบี้โดนคลิปฆ่าแล้ว
เห ย ดูตาสมแต้ม พิมพ์ดิพิมพ์ดิคีบกูได้เปล่า
ๆ อ้าว
คิวไม่ได้ป่ะ
<laughs>
สู้คลิปได้หรือเปล่า
รีบเกิดมาเหอะเราแทงอ่ะไอ้สัตว์ เดี๋ยวพวกเหี้ยนี่ตายกันก่อน
มาแล้วเพื่อน
อุ้ย
มังกรนะมังกรนะ
มีปากมีเสียง
มังกรตัวนี้เดี๋ยวจบเลย
เอามามาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราดันคลิปไปก่อนดิเพื่อน
เออด้านล่างดิบัตไปด้านล่างดิบัตไปด้านล่างก่อนบัตไปด้านล่างก่อน
เอ้ย ไอ้เหี้ยมันบอกเสลอ
เฮ้ยจะลือน้อง
อืม
รู้จักเปล่าเป้เสลออะ
เอ้ยเอ้ยเปิดได้นะเปิดได้นะเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
เหี้ย
ไปดิ
เหี้ยกูกำลังจะพิมพ์เลยสัตว์แป๊บนึง
มามาเดี๋ยวกูค้ำให้
ไปค้ำไว้ใครก็ได้ไปค้ำคนหนึ่งไปค้ำคนหนึ่งไปค้ำไปค้ำมันอย่าให้มัน
เองกูค้ำเองกูค้ำเอง
วัดไปเลยวัดไปเลย
เข้ามาอย่าให้มันเข้ามา
มามาไปไปทางขวาเดี๋ยวกูไปทางซ้าย
ค้ำไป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 ค้ำไว้ เออถอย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 เติม
ต่อไป
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เลือดเติมเลือดเติมมานายพร้อมเติมมานายพร้อม
ที่สามแล้วกูว่ามันต้องแข็งแกร่งกว่าเดิมดิวะ
รอรอรอ
เออรอรอ
เออมึงดูตูตาต้อมแต้มมันก็
คือตัวที่สามแล้ว
ตีไม่ไหวละ
เออมัน
รอ
รอรอ
ต้องเก่งกว่าเดิมดิวะ
มังกรกูแป๊บ รอมังกร
มันตัวที่สามนะเพื่อน
แป๊บ
เล่นกันทั้งวันเลยสัส เหี้ยอะไร
จนกว่ามึงจะตีคีปไม่ไหว
เออมึงจะเอาอะไรมาตี
เอ้ย
ตัวนี้แหละของจริง
สู่คนที่สามมันจะแข็งแกร่งเสมอ
มอง แบบแต่ละนานแล้ว
เฮ้ยปล่อยไปหลายตัวแล้วเนี่ย
สามตัวเลยนะ
พวกมึงไปค้ำให้น้องหน่อยดิพวกมึงไม่ปล่อยน้องรับ
ไปเดี๋ยวมึงรอตัวที่สี่
damage ยับยับเลยสัส ไอยูเอแม่ง
<laughs>
นี่รอบนี้กูไป
เลงไอ้เหี้ยมึงไป มึงช่วยน้องหน่อยดิ
จริง
กำลังดันป้อมอยู่
นี่ว่าน้องจะเอาตัวรอดได้ดิ
น้องก็เกือบชนะแล้ว
มันกาก
แต่แบบนิดเดียว
มาแล้วมามาไอ้บัส
ระวังนะระวังพุ่มไม่ดีระวังมันดักพุ่ม
มาแล้ว
มามามากูดันคีไปแล้วด้วย
ดันไปบัดดันไปบัดดันไปมันรอกันในบัดดันไปเลยมันรอกันใน
บัสอย่าเพิ่งเข้าไป
เออ
บัดระวัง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 ไอ้เหี้ยบัดไปโดดไว
อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปลึก
ไม่ตายไม่ตาย
โอแล้ว
บัสไปแล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมันมาเอากูแล้วมึงเอาเลยกลางอ่ะ
เฮ้ยเคลียร์เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปด้วยเคลียร์คลิปให้พี่มังกรเคลียร์คลิปให้พี่มังกรมันจะได้เข้า
เออเดี๋ยวกูไม่ตาย
เคลียร์อยู่เคลียร์
บ้าน
เดินไม่ได้เดินเข้าบ้านเยกี้มันเดินเข้าบ้าน
อยู่กู
เฮ้ยลูกมังกรกูมาแล้ว
เออเออ
กูตีแล้วกูตีแล้ว
ลูกมังกรกูมา
กูอยากจบแล้ว
มาดิ
สู้
เออ
เหี้ยกูตีทีเดียว
มังกรกูได้ป่ะ เฮีย ลูกคนที่สามแข็งแกร่งไงล่ะ
เออ
กายสัตว์มังกรไม่ยังใหญ่
กว่าจะได้ดาว ทำไมมันลำบากอย่างงี้วะ
ตีทีครึ่งหลอดอะบอมอะเหี้ย
จะสู้ยังไงวะ
ยูเอตัวปัญหาว่ะ
ก็เหลือเหี้ยแพนด้า
ยูเอตัวปัญหาน่ะตัวปัญหาสุดๆเลย ยู เอ เนี่ย โอ้โห จบสักที
จบแล้ว